เสียงกระซิบจากก้นบ่อ เก่ง ชายหนุ่มวัย 30 ต้นๆ ตัดสินใจทิ้งชีวิตที่วุ่นวายในเมืองกรุงเบื้องหลัง แสงสีและความเร่งรีบที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต บัดนี้กลับกลายเป็นยาขมที่เขาไม่อยากกลืนกินอีกต่อไป เขาเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ฟรีแลนซ์ที่ทำงานจากที่ไหนก็ได้ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตกับคอมพิวเตอร์คู่ใจก็พอ ความฝันของเขาเรียบง่าย แค่ต้องการบ้านหลังเล็กๆ ในต่างจังหวัดที่อากาศดีๆ มีความสงบให้สมองได้แล่น และที่สำคัญคือต้องมีราคาไม่แพง หลังจากค้นหาอยู่หลายเดือน ในที่สุดเขาก็เจอบ้านไม้เก่าสองชั้นหลังหนึ่งในจังหวัดแถบภาคกลาง ที่ประกาศขายในราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อ มันตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวเกือบท้ายหมู่บ้าน มีเพียงถนนลูกรังเล็กๆ ทอดตัวเข้าไป ที่ดินรอบบ้านกว้างขวางเกือบไร่ มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น แต่ที่ถูกใจเก่งที่สุดคือลำคลองสายเล็กๆ ที่ไหลผ่านหลังบ้าน ภาพของตัวเองนั่งจิบกาแฟยามเช้าที่ระเบียงหลังบ้าน มองดูสายน้ำไหลเอื่อยๆ คือภาพฝันที่เขาวาดไว้ ชาวบ้านในละแวกนั้น มองเขาเป็นตัวประหลาด คนเมืองที่จู่ๆก็อยากมาใช้ชีวิต slow life ในที่ที่พวกเขามองว่ากันดาร หลายคนทักท้วงเรื่องบ้านหลังนั้น บางคนบอกว่ามันเก่าเกินไป บางคนบอกว่ามันอยู่เปลี่ยว แต่ไม่มีใครพูดอะไรชัดเจนไปกว่านั้น เก่งเองก็ไม่ได้ใส่ใจ เขาคิดว่าคงเป็นเพราะความผูกพันของคนเก่าแก่ที่ไม่อยากให้คนนอกเข้ามาวุ่นวาย วันแรกที่เขาก้าวเข้ามาในเขตบ้าน สัมผัสแรกคือความเย็นที่ผิดปกติ แม้แดดตอนบ่ายจะร้อนเปรี้ยง แต่ทันทีที่เดินผ่านรั้วไม้ผุๆเข้ามาในบริเวณบ้าน เขากลับรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ต้นมะม่วงใหญ่สองสามต้นแผ่กิ่งก้านสาขาจนเกือบเป็นอุโมงค์ทำให้บริเวณบ้านร่มครึ้มตลอดวัน ตัวบ้านไม้สักเก่าแม้จะดูทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่โครงสร้างยังคงแข็งแรงอย่างน่าทึ่ง เก่งใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการทำความสะอาดและซ่อมแซมเล็กๆ น้อยๆ ทาสีใหม่บางส่วน ขัดพื้นไม้จนขึ้นเงา เขารู้สึกภูมิใจกับบ้านหลังใหม่ของเขามาก มันคือสวรรค์แห่งความสงบที่เขาตามหามาตลอด แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกขัดใจและขัดตามาตั้งแต่แรก บ่อน้ำเก่าที่อยู่ตรงมุมสวนหลังบ้าน มันเป็นบ่อปูนซีเมนต์ทรงกลมแบบโบราณ ปากบ่อถูกปิดตายด้วยแผ่นไม้หนาหนักหลายแผ่นที่ตอกตะปูยึดไว้อย่างแน่นหนา จนดูราวกับไม่ต้องการให้ใครไปเปิดมันอีกตลอดกาล รอบๆบ่อมีหญ้าและวัชพืชขึ้นรกเรื้อ แสดงให้เห็นว่ามันถูกทิ้งร้างมานานแสนนาน เก่งเคยถามลุงชม เพื่อนบ้านวัยชราที่นานๆทีจะปั่นจักรยานผ่านมาทักทาย เกี่ยวกับบ่อน้ำนี้ โอ้ย บ่อนั่นเหรอ ลุงชมขมวดคิ้วย่นๆ ดวงตาฝ้าฟางมองไปยังบ่อน้ำด้วยแววตาแปลกๆ เขาปิดตายไปตั้งแต่รุ่นปู่ฉันนะมั้ง เห็นว่ามันลึกมาก แล้วน้ำก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนเก่าคนแก่เขาเลยไปใช้บ่อกลางหมู่บ้านกันแทน คำตอบของลุงชมดูเรียบง่าย แต่เก่งรู้สึกได้ว่ามันมีบางอย่างมากกว่านั้น บางอย่างที่ลุงชมเลือกที่จะไม่พูด หลังจากอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ราว2 เดือน เก่งก็เริ่มคุ้นชินกับชีวิตใหม่ เขามีความสุขกับการทำงานเงียบๆ ตอนกลางคืนก็ได้ยินเสียงจิ้งหรีดเรไรร้องกล่อมจนหลับไป แต่ความคิดที่จะปรับปรุงสวนหลังบ้านก็ยังวนเวียนอยู่ในหัว โดยเฉพาะไอ้บ่อน้ำร้างที่ดูเป็นส่วนเกินของสวนสวยที่เขาวาดฝันไว้ ถ้าเราเปิดมันออกมาทำความสะอาดซะหน่อย แล้วก่อขอบบ่อให้สวยๆ ทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟน่าจะเก๋ดีนะ เขาคิดในใจ เช้าวันหนึ่ง หลังจากตัดสินใจแน่วแน่แล้ว เก่งก็ไปซื้อชะแลงและอุปกรณ์ต่างๆ มาจัดการกับบ่อน้ำร้าง เขาใช้เวลาเกือบครึ่งวันในการงัดแงะแผ่นไม้ที่ปิดปากบ่อ ตะปูแต่ละตัวที่ถูกถอนออกมาส่งเสียงดังเอียดอาร์ตราวกับเสียงกรีดร้องโหยหวน เหงื่อของเก่งไหลท่วมตัว แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็เอาชนะความเหนื่อยล้าได้ทั้งหมด ในที่สุด แผ่นไม้แผ่นสุดท้ายก็ถูกงัดออก ทันทีที่ปากบ่อเปิดออก กลิ่นอับชื้นรุนแรงก็ปะทะเข้าจมูกของเก่งอย่างจังนัง มันเป็นกลิ่นของความชื้น ของดินโคลนที่หมักหมมมานานแสนนาน และกลิ่นสาบแปลกๆที่เขาไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน มันเป็นกลิ่นคาวจางๆ คล้ายกลิ่นสนิมเหล็กผสมกับอะไรสักอย่างที่เน่าเปื่อย เก่งชะโงกหน้าลงไปมองข้างใน ความมืดมิดที่ก้นบ่อดูเหมือนจะไร้ที่สิ้นสุด เขาไม่เห็นผิวน้ำเลยด้วยซ้ำ มีเพียงความว่างเปล่าที่ดำสนิท และเชิญชวนให้ขนลุก ลมเย็นเยียบสายหนึ่งพัดสวนขึ้นมาจากก้นบ่อทำให้เก่งถึงกับผงะถอยหลัง ความคิดที่จะทำบ่อปลาคาร์ฟเริ่มดูไม่เข้าท่าขึ้นมาทันที เขาลองหยิบก้อนหินขนาดเท่ากำปั้นแล้วโยนลงไป เงียบ เขาเฝ้ารอฟังเสียงก้อนหินกระทบน้ำ แต่กลับไม่มีเสียงใดตอบกลับมา มีเพียงความเงียบที่น่าอึดอัด หรือว่า เขาฟังไม่ทัน เก่งลองใหม่ คราวนี้เขาหยิบอิฐที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ตั้งใจฟังอย่างเต็มที่ แล้วปล่อยมันลงไปในความมืด ตุ๋ม คราวนี้ เขาได้ยิน เสียงมันเบาและอยู่ลึกมากๆ ลึกจนน่าใจหาย บ่อนี้ต้องลึกกว่า 10 เมตรแน่ๆ และเสียงน้ำที่ดังขึ้นมานั้น ก็ฟังดูนืดๆแปลกๆ ไม่เหมือนเสียงน้ำใสทั่วไป หลังจากเปิดบ่อทิ้งไว้ให้กลิ่นระบายออกไป เก่งก็ตัดสินใจว่าจะยังไม่ทำอะไรกับมันในวันเร็วนี้ แค่หาตาข่ายเหล็กมาปิดไว้กันอันตรายก็พอ แต่เขาไม่รู้เลยว่า การกระทำของเขาในวันนั้น คือการปลุกสิ่งที่มองไม่เห็นอาศัยอยู่ในความมืดมิดมาหลายชั่วอายุคนให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง คืนนั้นเป็นคืนแรกที่เขาได้ยินเสียงนั้น ตอนประมาณตี 2เก่งสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเสียงแปลกๆ เขาเงี่ยหูฟังมันไม่ใช่เสียงลม หรือเสียงสัตว์ แต่เป็นเสียงเหมือนคนกำลังกระซิบ เป็นเสียงผู้หญิงที่แผ่วเบาและโหยหวน มันดังมาจากที่ไกลๆ ฟังจับใจความไม่ได้ แต่กลับทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นอย่างประหลาด เขาลุกขึ้นไปมองนอกหน้าต่าง ทุกอย่างยังคงสงบนิ่งในความมืด มีเพียงแสงจันทร์สลัวๆที่สาดส่องลงยังสวนหลังบ้าน และบ่อน้ำที่ตอนนี้ปากของมันอ้ากว้างราวกับปากของอสุรกายที่กำลังรอเหยื่อ คงหูแหววไปเอง เขาบอกตัวเองแล้วกลับไปนอน แต่เสียงกระซิบนั้นก็ยังคงตามเข้ามาในความฝันของเขา หลายวันต่อมา เหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นบ่อยขึ้น เก่งมักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้นแหววมาตามลมในตอนกลางคืน บางครั้งก็ได้กลิ่นดอกพิกุลหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน ทั้งๆที่ในสวนไม่มีต้นพิกุลเลยแม้แต่ต้นเดียว ของที่วางไว้บนโต๊ะทำงานขยับที่เองได้เล็กๆ น้อยๆ ประตูห้องน้ำที่เขาปิดไว้สนิท กลับแง้มออกมาเอง ความสงบสุขที่เขาเคยมีเริ่มถูกกัดกร่อนด้วยความหวาดระแวง เขาเริ่มนอนไม่หลับ ตาของเขาคล้ำลงเหมือนคนอดนอนมาหลายคืน งานที่เคยทำได้อย่างราบรื่นก็เริ่มติดขัดเพราะไม่มีสมาธิ เสียงกระซิบนั้นก็ยังคงดังขึ้นทุกคืน และมันก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ หนาว ช่วยด้วย หนาวเหลือเกิน มันเป็นเสียงเดิมๆ ซ้ำๆ ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและทรมาน เก่งพยายามเปิดไฟให้สว่างทั่วบ้าน เปิดเพลงดังๆ เพื่อกลบเสียงนั้น แต่ดูเหมือนมันจะดังมาจากในหัวของเขาเอง วันหนึ่ง โอ๊ตเพื่อนสนิทของเก่งจากกรุงเทพแวะมาเยี่ยมเยียน เพราะเห็นว่าเก่งดูเครียดเวลาคุยโทรศัพท์กัน โอ๊ตเป็นคนสมัยใหม่ที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางเทวดา เขาหัวเราะเมื่อเก่งเล่าเรื่องที่เจอให้ฟัง มึงอยู่คนเดียวมากไปจนหลอนแล้วว่าเก่ง โอ๊ตตัดผ่าเพื่อนแล้วบอกว่า บ้านเก่าๆมันก็มีเสียงกุกกักเป็นธรรมดา เดี๋ยวพรุ่งนี้กูช่วยหาสาเหตุให้เอง อาจจะเป็นหนูเป็นลมหรืออะไรก็ได้ คืนนั้นเก่งรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้าง ที่มีเพื่อนอยู่ด้วย ทั้งสองนั่งดื่มเบียร์คุยกันจนดึกดื่นก่อนจะแยกย้ายกันไปนอน เก่งยกห้องนอนของเขาให้โอ๊ต ส่วนตัวเองไปนอนที่ห้องทำงานชั้นล่าง กลางดึกคืนนั้น เก่งสะดุ้งตื่นเพราะเสียงกรีดร้องของโอ๊ต เขาวิ่งพรวดขึ้นไปบนชั้นสองทันที ภาพที่เห็นคือโอ๊ตนั่งตัวสั่นอยู่บนเตียง เหงื่อท่วมตัว หน้าซีดเผือดเหมือนเห็นผีบอดี ไอ้เก่ง กูเจอ กูเจอจริงๆ เมื่อกี้มีคนมายืนอยู่ที่ปลายเตียงกู ใครวะ โจรเหรอ เก่งถามอย่างตื่นตระหนก ไม่ใช่โว้ย โอ๊ตสวนกลับมาทันควัน เป็นผู้หญิง ยาวๆ ใส่ชุดไทยเก่าๆ ตัวเปียกโชกไปทั้งตัว แล้วน้ำก็หยดจากตัวเขาลงพื้น นองไปหมดเลย เขายืนจ้องกู แล้วก็กระซิบว่า หนาว เก่งขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขามองไปที่พื้นปลายเตียงที่โอ๊ตชี้ มันเปียกเป็นวงจริง มีรอยน้ำเป็นทางยาวจากปลายเตียงหายออกไปตรงระเบียงหลังห้องนอน ทั้งๆที่คืนนี้ฝนไม่ได้ตกสักเม็ดเลย โอ๊ตรีบเก็บของกลับกรุงเทพตั้งแต่เช้ามืดวันนั้นทันที เขาไม่ยอมอยู่ต่อแอแต่วินาทีเดียว ก่อนกลับเขาพูดกับเก่งด้วยสีหน้าที่ยังไม่หายจากความหวาดกลัวว่า มึงขายบ้านหลังนี้ทิ้งเถอะเพื่อน กูขอร้อง ที่นี่มันไม่ปกติ คำพูดของเพื่อนตอกย้ำความกลัวในใจของเก่งจนถึงขีดสุด ตอนนี้เขาแน่ใจแล้วว่า บ้านหลังนี้มีสิ่งที่มองไม่เห็นอาศัยอยู่ด้วย และต้นตอก็น่าจะมาจากบ่อน้ำร้างนั่นเอง
หลังจากโอ๊ตกลับไป เก่งก็อยู่ไม่เป็นสุขอีกต่อไป เขาตัดสินใจว่าต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านและบ่อน้ำหลังนี้ เขานึกถึงลุงชม เพื่อนบ้านคนเดียวที่เขาพอจะคุยด้วยได้ เก่งเดินไปยังบ้านของลุงชม ซึ่งอยู่ห่างออกไปเกือบครึ่งกิโลเมตร เขายกมือไหว้และเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาเจอให้ฟังอย่างไม่ปิดบัง ทั้งเรื่องเสียงกระซิบ ผู้หญิงในฝัน และเรื่องที่โอ๊ตเจอเมื่อคืน ลุงชมถอนหายใจยาว สีหน้าดูเศร้าสลดลงอย่างเห็นได้ชัด แกเชิญเก่งเข้ามานั่งที่แคร่ใต้ถุนบ้าน ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องที่แกได้ยินมาจากปู่ย่าตายายอีกทอดหนึ่ง เรื่องมันนานมากแล้ว นานจนคนรุ่นใหม่ๆ เขาไม่รู้กันแล้ว ลุงชมเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงเนิบนาบ บ้านที่หนูเก่งอยู่น่ะ เมื่อก่อนมันเป็นของคหบดีเก่าแก่คนหนึ่งในย่านนี้ เขาเป็นคนร่ำรวย แต่ใจคอโหดเหี้ยมมาก ว่ากันว่าเขามีบ่าวไพร่เยอะแยะ แล้วก็ใช้งานทุกคนอย่างทารุณ ในบรรดาบ่าวไพร่ทั้งหมด มีเด็กสาวคนหนึ่ง ชื่อพิกุล นางเป็นคนสวย กิริยามารยาทเรียบร้อย แต่ฐานะยากจน พ่อแม่เอามาขายขัดดอกตั้งแต่ยังเด็ก พิกุลทำงานรับใช้ในบ้านนั้นอย่างซื่อสัตย์มาตลอด จนกระทั่ง นายท่านเกิดไปต้องตาต้องใจในความงามของนาง เก่งนั่งฟังอย่างตั้งใจ ลมหายใจของเขาสะดุดเป็นพักๆ นายท่านพยายามจะเอาพิกุลมาเป็นเมียน้อย แต่นางไม่ยอม เพราะนางมีคนรักอยู่แล้ว เป็นทาสหนุ่มในบ้านเหมือนกัน พอถูกปฏิเสธบ่อยๆเข้า นายท่านก็โกรธมาก คืนหนึ่ง เขาเลยลากนางพิกุลไปที่บ่อน้ำหลังบ้านนั่นแหละ พยายามจะขืนใจนางอีกครั้ง เสียงของลุงชมสั่นเครือ นางพิกุลขัดขืนสุดชีวิต นางสู้จนสิ้นแรง และในที่สุด นางก็พลัดตกลงไปในบ่อน้ำนั่น นายท่านแทนที่จะช่วย กลับยืนมองดูนางตะเกียกตะกายอยู่ในความมืดอย่างเลือดเย็น กลัวว่าถ้าช่วยขึ้นมาแล้ว เรื่องราวทั้งหมดจะแดงขึ้นมา เขาปล่อยให้นางจมน้ำตายอย่างทรมานอยู่ก้นบ่อนั่นแหละ เก่งรู้สึกชาวาไปทั้งตัว ภาพของผู้หญิงผมยาวเปียกโชกที่โอ๊ตเห็นลอยเข้ามาในหัวทันที แล้วศพของเธอล่ะครับลุง ก็อยู่ที่ก้นบ่อนั่นแหละ ลุงชมตอบ นายท่านสั่งให้คนเอาไม้มาตอกปิดตายปากบ่อในคืนนั้นเลย แล้วก็ขู่ทุกคนว่าห้ามพูดเรื่องนี้เด็ดขาด ไม่งั้นจะฆ่าให้ตายตามนางพิกุลไปอีกคน ชาวบ้านแถวนี้เลยไม่มีใครกล้ายุ่งกับบ่อน้ำนั้นอีกเลย ทุกคนรู้ว่ามีดวงวิญญาณที่ไม่สงบสิงสู่อยู่ที่นั่น วิญญาณของนางพิกุลที่ยังคงรอคอยความยุติธรรม และยังคงหนาวเหน็บอยู่ในความมืดมิดก้นบ่อ เรื่องเล่าของลุงชมทำให้ทุกอย่างกระจ่างแจ้ง เสียงกระซิบว่าหนาว รอยน้ำบนพื้น กลิ่นดอกพิกุล ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด การที่เขาไปเปิดปากบ่อ ก็เหมือนกับไปปลดปล่อยความทุกข์ทรมานของเธอออกมาโดยไม่ตั้งใจ แล้วผมจะทำยังไงดีครับลุง เก่งถามเสียงอ่อย ลุงชมส่ายหน้าช้าๆ ลุงก็ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องแบบนี้มันเหนือธรรมชาติ แต่ถ้าจะให้ลุงแนะนำนะ หนูเก่งควรจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นางพิกุลเขาบ้าง บางทีอาจจะช่วยให้เขาไปสู่สุคติได้บ้าง เก่งทำตามคำแนะนำของลุงชม เขาไปที่วัดทำบุญถวายสังฆทาน กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้นางสาวพิกุลโดยเฉพาะ เขากลับบ้านด้วยความหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่เขาคิดผิด คืนนั้น เหตุการณ์กลับเลวร้ายลงกว่าเดิม เสียงร้องไห้ดังกว่าทุกคืน เสียงเคาะประตูหน้าต่างดังรัวราวกับมีคนจะพังเข้ามา ข้าวของในบ้านถูกปัดตกลงมาแตกกระจัดกระจายเกลื่อนพื้น เก่งขดตัวอยู่บนเตียง สวดมนต์ทุกบทที่นึกออกแต่ก็ไม่เป็นผล ราวตี 3เสียงทุกอย่างก็เงียบสงัดลงอย่างกระทันหัน เก่งค่อยๆลืมตาขึ้นในความมืด เขารู้สึกถึงความเย็นเยียบที่จับขั้วหัวใจ อุณหภูมิในห้องลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว แล้วเขาก็ได้กลิ่นดอกพิกุลที่หอมจนฉุนกึก พร้อมกับกลิ่นคาวเลือดจางๆ ที่ปลายเตียงของเขา มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่จริงๆ เธอยืนหันหลังให้เขา ผมยาวสยายลงมาถึงกลางหลังเปียกโชก แนบไปกับแผ่นหลัง เสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ เป็นชุดไทยโบราณสีมอซอที่เปียกโชกจนเห็นผิวเนื้อรำไร น้ำหยดจากปลายผมและชายผ้าของเธอลงบนพื้นไม้เป็นจังหวะ ติ๋ง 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 เขาเก่งตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาป เขาอยากจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอแม้แต่น้อย ทำได้เพียงจ้องมองร่างนั้นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด
แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆหันกลับมา ช้าๆ เก่งแทบจะหยุดหายใจ ใบหน้าของเธอนั้นซีดขาวราวกับกระดาษ ดวงตาเบิกโพลงแต่ไร้แวว ขอบตาคล้ำช้ำเหมือนคนจมน้ำ ริมฝีปากเขียวคล้ำ ที่มุมปากมีรอยเลือดแห้งกลางติดอยู่ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือดวงตาคู่นั้น มันเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ความเศร้า และความทรมานอย่างแสนสาหัส เธอจ้องมองมาที่เก่ง แล้วริมฝีปากที่ซีเซียวของเธอก็ขยับ หนาว ข้าหนาวเหลือเกิน ช่วยข้าด้วย มันเป็นเสียงกระซิบเดียวที่เขาได้ยินทุกคืน แต่ครั้งนี้มันดังชัดเจนอยู่ข้างหูของเขาเอง วิญญาณของพิกุลค่อยๆก้าวเข้ามาหาเขาช้าๆ รอยเท้าเปียกๆปรากฏบนพื้นไม้ตามทุกย่างก้าว เก่งถอยกรูดจนแผ่นหลังชิดหัวเตียง ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนคุณ เก่งพูดเสียงสั่น ผมทำบุญไปให้แล้วนะ ดวงตาของพิกุลวาวโรจน์ขึ้นมาด้วยความโกรธ บุญของเจ้ามันลบล้างความทรมานของข้าไม่ได้ ข้าถูกกักขังอยู่ในความมืดและความหนาวเหน็บนั่นมันนานเท่าไหร่เจ้ารู้หรือไม่ ความยุติธรรมของข้าอยู่ที่ไหน เสียงของเธอเปลี่ยนจากเสียงกระซิบเป็นเสียงตะคอกที่ก้องกังวานไปทั่วห้อง ลมในห้องพัดกรูเกลียวจนหน้าต่างเปิดผางออกเอง ผมจะช่วยคุณ บอกมาว่าต้องทำยังไง เก่งร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง พิกุลหยุดนิ่ง ห่างจากเขาแค่เอื้อมมือเธอยกมือที่ซีดขาวขึ้นมาชี้ไปทางหน้าต่าง ไปทางบ่อน้ำหลังบ้าน ร่างของข้ายังอยู่ที่นั่น เอาข้าขึ้นมาทำพิธีให้ข้าอย่างถูกต้อง แล้วข้าจะไป พูดจบ ร่างของเธอก็ค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ ทิ้งไว้เพียงความเย็นเยือก แอ่งน้ำบนพื้น และกลิ่นพิกุลที่ยังคงอบอวลอยู่ทั่วห้อง เก่งทรุดลงสั่งกับพื้นอย่างหมดแรง เขารู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไร เขาต้องทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำมาตลอด100 ปี คือการนำร่างของนางพิกุลขึ้นมาจากก้นบ่อ บทสรุป การปลดปล่อย เช้าวันรุ่งขึ้น เก่งเดินทางไปปรึกษาเจ้าอาวาสที่วัด ท่านเป็นพระเถระผู้มีเมตตาสูง เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ท่านก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ อาตมาเคยได้ยินเรื่องนี้จากโยมปู่ของอาตมาเหมือนกัน มันเป็นกรรมหนักทั้งของผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ สิ่งที่โยมต้องทำมันเป็นเรื่องใหญ่และอันตราย แต่ก็เป็นหนทางเดียวที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณดวงนั้นได้ เจ้าอาวาสได้ติดต่อประสานงานกับหน่วยกู้ภัย และชาวบ้านจำนวนหนึ่งที่กล้าพอจะช่วยเหลือ ตอนแรกทุกคนต่างลังเล แต่เมื่อเห็นความตั้งใจจริงของเก่ง และความเมตตาของเจ้าอาวาส หลายคนก็ยอมช่วยเหลือในที่สุด พิธีกรรมเริ่มต้นขึ้นในตอนสายของวันนั้น มีการตั้งศาลเพียงตา บวงสรวงเจ้าที่เจ้าทาง และขอขมาดวงวิญญาณของนางพิกุล จากนั้นหน่วยกู้ภัยก็เริ่มปฏิบัติการหย่อนเครื่องมือและคนลงไปในบ่อน้ำที่มืดมิด เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าและน่าอึดอัด เก่งยืนมองดูเหตุการณ์อยู่ไม่ห่างด้วยใจที่ระทึก เขาสวดมนต์ภาวนาขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วหลังจากผ่านไปนานเกือบ2 ชั่วโมง ทีมกู้ภัยก็ส่งสัญญาณขึ้นมาว่า เจอแล้ว สิ่งที่ถูกนำขึ้นมาด้วยความทุลักทุเลคือโครงกระดูกมนุษย์ที่ห่อหุ้มด้วยเศษผ้าเก่าๆ ที่เปื่อยยุ่ยและดินโคลน แม้จะเหลือเพียงกระดูก แต่ทุกคนก็รู้ว่านี่คือร่างของนางพิกุลที่ถูกทอดทิ้งอยู่ในก้นบ่อน้ำมาเป็นเวลานานแสนนาน เก่งมองภาพนั้นแล้วยกมือไหว้ท่วมหัว น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขารู้สึกสงสารและเวทนาในชะตากรรมของเธอจับใจ ร่างของพิกุลถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาอย่างสมเกียรติ มีการสวดบังสกุลและฌาปนกิจอย่างถูกต้องตามประเพณี ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างมาร่วมงานกันมากมาย บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าสลด คืนนั้นหลังจากเสร็จสิ้นพิธีทุกอย่าง เก่งกลับมาที่บ้านด้วยความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ แต่แปลก บ้านที่เคยให้ความรู้สึกอึดอัด วังเวงและน่ากลัว บัดนี้กลับให้ความรู้สึกสงบและโปร่งสบายอย่างบอกไม่ถูก เก่งเดินไประเบียงหลังบ้าน มองไปยังบ่อน้ำที่ตอนนี้ถูกปิดด้วยฝาคอนกรีตที่แข็งแรง และมีการทำบุญล้างอาถรรพ์เรียบร้อยแล้ว คืนนี้ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีกลิ่นพิกุล เพียงแต่ความสงบสุขที่แท้จริง ทันใดนั้น ลมเย็นสายหนึ่งก็พัดมาปะทะร่างของเขาเบาๆ มันเป็นลมที่เย็นสบาย ไม่ใช่ความเย็นเยือกเหมือนที่เคยเจอ และในสายลมนั้น เก่งฟังได้เหมือนได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณ เก่งหลับตาลงแล้วยิ้มออกมาบางๆ เขารู้ว่านั่นคือเสียงของพิกุลที่มาเพื่อกล่าวคำอำลา หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีเหตุการณ์ประหลาดใดๆเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นอีกเลย เก่งตัดสินใจที่จะไม่ขายบ้าน เขายังคงอาศัยอยู่ที่นั่นต่อไป ความกลัวได้แปลเปลี่ยนเป็นความเข้าใจและความผูกพัน เขามักจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พิกุลอยู่เสมอ และเปลี่ยนมุมที่เคยเป็นบ่อน้ำมรณะ ให้เป็นสวนดอกไม้เล็กๆ ที่มีดอกพิกุลปลูกไว้อย่างสวยงาม บ้านปลายนาที่เคยเป็นที่จองจำดวงวิญญาณอาฆาต บัดนี้ได้กลายเป็นบ้านที่สงบสุขอย่างแท้จริง บ้านที่ทำให้เก่งได้เรียนรู้ว่า บางครั้งการรับฟังเสียงกระซิบจากอดีต ก็อาจนำมาซึ่งการปลดปล่อยและสันติสุข ที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน